สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ Kushala ดาวล่ามังกรลมของเราเนี่ยนะครับนะจะพาท่านออกจากจักรวาลมาเวลกันบ้างนะครับนะวันนี้นะครับเราจะไปทำคลิปคอนเทนต์ที่คนเขาคิดถึงกันนะครับนะนั่นคือคอนเทนต์เกี่ยวกับ Jurassic Park นั่นเองนะครับนะซึ่งคอนเทนต์เกี่ยวกับ Jurassic Park ที่ผมยังทำอยู่เนี่ยนะครับนะซึ่งตอนนี้เรื่องราวก็ยังเป็นก็ยังคงเป็นเกี่ยวกับสไปโนเหมือนเดิมนะครับนะครับนะซึ่งโดยที่ผมกลับมาทำอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าผมไปเจอบางอย่างมาครับนะเอาละนะครับนะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมไปเราไปเริ่มอธิบายกันเลยก็แล้วกันนะครับนะโดยเรื่องที่ผมจะมาพูดนั่นก็คือในวันก่อนเนี่ยนะครับตอนที่ผมเข้าแอปแอป Lazada เพื่อหาซื้อของหาซื้อไมกี้เอซิดหรือหาซื้อโมเดลมอนฮันสะสมอยู่นะครับผมได้ไปเจอของเล่นชิ้นหนึ่งครับนะซึ่งมาทำซึ่งมันเกี่ยวข้องกับสไปโนซอรัสด้วยนะครับนะและของเล่นชิ้นนั้นก็คือชิ้นนี้ครับแตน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 นี่ไงครับค่ะของเล่นของสไปโนซอรัสนะครับฉบับ Jurassic World นั่นเองมันออกมาแล้วนะครับนะซึ่งโดยภาพที่ผมโชว์อยู่อยู่นี่นะครับนะเป็นภาพที่ผมเนี่ยแคปหน้าจอมือถือมือถือนะครับซึ่งของเล่นชิ้นนี้นะครับคุณสามารถหาหาดูได้จากจากแอปใน Lazada นะครับนะลองลองไปหากันดูนะครับมันมีนะครับมันมี ซึ่งถ้าลองลองสังเกตกันดูนี่นะครับของเล่นชิ้นนี้นะครับเป็นตุ๊กตาสไปโนที่มาในกล่อง Jurassic World นั่นเองนะครับมันไม่ได้มาในกล่อง Jurassic Park นะครับนะซึ่งก็แปลได้ว่าของเล่นชิ้นนี้มันน่าจะ spoil เกี่ยวกับ Jurassic World สาม ที่กำลังจะที่ที่กำลังจะเข้าฉายในอีกปีสองปีข้างหน้านะครับนะซึ่งถ้าเราลองสังเกตบนลวดลายของสไปโนซอรัสกันดูเนี่ยนะครับนะทั้งสี ทั้งสีทั้งขนาดตัวรูปทรงของมันเนี่ยนะครับนะจะค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกับสไปโนซอรัสในฉบับของ Jurassic Park สาม เลยนั่นเองครับถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบกันดูนะครับนะนี่ตัวของมันนะครับจะออกสีเทาๆสีเทาๆแดงๆแดงๆใช่ไหมครับนะแล้วมันก็จะยืนสองขาด้วยนั่นเองนะครับนะซึ่งรูปร่างลักษณะของมันเนี่ยนะครับนะคล้ายคลึงกับสไปโนซอรัสใน Jurassic Park สาม เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะท่านผู้ชมลองมาเทียบกับโมเดลชิ้นนี้นะครับโดยรูปภาพโมเดลที่ผมโชว์อยู่อยู่นี่นะครับนะโดยสไปโนซอรัสโมเดลตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวกับ Jurassic Park สาม แน่นอนครับเพราะว่าเพราะว่ากล่องโมเดลเนี่ยมันมันเขียนไว้เลยว่า Jurassic Park สามครับแสดงว่าสไปโนซอรัสที่อยู่ในโมเดลตัวที่อยู่ในกล่องนี้เป็นโมเดลจากหนัง Jurassic Park สาม แน่นอนครับคือถ้าผู้ชมลองเปรียบเทียบกับของเล่น เล่นภาพเมื่อกี้ที่ผมเอาให้ดูกับของกับภาพนี้ที่ผมเอาให้ดูในตอนนี้นะครับจะพบเลยว่าทั้งสีทั้งขนาดตัวเนี่ยมันตัวเดียวกันชัดๆอ่ะมันตัวเดียวกันชัดๆอ่ะเข้าใจไหม ซึ่งผมมองว่าการที่เขาทำของเล่นออกมาแบบนี้นะครับซึ่งไดซึ่งถ้ามีการของเล่นรูปร่างคล้ายคลึงกันแบบนี้นะครับนะผมก็มองว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับนะที่สไปโนซอรัสนี่นะครับอาจจะกลับมาใน Jurassic World ภาคสามก็เป็นได้นะครับนะและไม่แน่อาจจะเป็นตัวเดียวกับตัวในภาคสามก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับนะ ซึ่ง ซึ่งโดยเหตุผลโดยรวมเนี่ยครับผมก็เคยมโนไว้แล้วนะครับว่าที่ Site B เนี่ยอาจจะมีคนอยู่ไงเพราะว่าผมเคยไอ้นี่ไปแล้วนะครับที่เกาะอิสลาซอนาหรือ Site B เนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับอาจจะมีคนอยู่ก็เป็นได้นะครับนะซึ่งมันเคยมีภาพหลุดออกมานะครับนะซึ่งเป็นภาพพัสดุวัสดุที่จะถูกส่งไป Site B นั่นเองนะครับนะซึ่งผมก็มองว่ามีความซึ่งถ้าเราลองมาคิดกันแบบนี้ล่ะเราลองมาคิดกันดูไหมว่าที่ Site B เนี่ยอาจจะมีคนอยู่ไงและที่นั่นเนี่ยทาง InGen เนี่ยอาจจะทำการทดลองอะไรบางอย่างหรืออาจจะเก็บซ่อนสัตว์ประหลาดเอาไว้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับนะเพราะว่าถ้าไม่มีคนอยู่จริงๆเนี่ยมันคงไม่มีภาพพัสดุส่งมันคงไม่มีภาพพัสดุที่จะถูกส่งไป Site B หรอกครับนอกจากว่ามันจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นในอดีตเท่านั้นนั่นแหละครับนะ ซึ่งถ้าถามว่าสัตว์ประหลาดตัวไหนที่มีสิทธิ์จะถูกซ่อนไว้ใน Site B นะครับผมก็เดาว่าน่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่ถูกทดลองอย่างผิดกฎหมายอย่างแองไคโลซอรัสเซราโตซอรัสโคริโตซอรัสแล้วก็สไปโนซอรัสนั่นแหละครับนะ ซึ่งก็เออซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องรอติด